สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง กระปุกเอ็นตัดหญ้ากันสักหน่อยนะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมพูดจาก ประสบการณ์ที่ผมเคยใช้งานมานะครับ หัว เอ็นตัดหญ้า แบบอลูมิเนียม นะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีเลยอ่าพูดถึงข้อดีกันก่อนข้อดีนะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาเราตัดนะครับเราสามารถที่จะวางหัวนะครับอลูมิเนียมนะครับ วางไปบนพื้นได้เลยนะครับมันก็จะกลิ้งไปกับพื้นนะครับเวลาเราตัดหญ้านะครับเวลาเรา หมุนพาไปซ้ายพาไปขวานะครับตัวนี้ก็จะกลิ้งไปกับพื้นได้นะครับเพราะว่ามันจะหมุนนะครับคุณผู้ชมมันก็จะต่างจาก กระปุกเอ็นนะครับที่เป็นจานเหล็กนะครับพวกนี้นะครับหัวน็อต เครื่องตัดหญ้าจะไปนะครับตัวนี้ก็จะป้องกันหัวน็อตนะครับ มีหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าใส่เอ็นยังไงนะครับใส่เอ็นยังไงตรงนี้มันจะมี ประแจหกเหลี่ยมอยู่นะครับจะเป็นประแจหกเหลี่ยมเบอร์ใหญ่นะครับขันคลายตัวนี้ออกมาให้สุดนะครับแล้วก็ใส่เอ็นนะครับตามรูนี้ได้เลยนะครับมันก็จะมีรูอยู่นะครับใส่ได้สองเส้นนะครับใส่ได้สองเส้นก็จะออกมาเป็นสี่แฉก นะครับสี่ด้านแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นกระปุกเอ็นแบบนี้นะครับใส่เอ็นสูงสุดได้ สี่มิล นะครับเอ็นสี่มิลใส่ได้นะครับเอ็นกลมเอ็นเหลี่ยมเอ็นฟันเลื่อยได้หมดนะครับได้ทุกเอ็นเลยนะครับตัวนี้นะครับที่ใส่อยู่นะครับตัวนี้เป็นการใช้งานไปแล้วนะครับเป็น เอ็น สี่มิลนะครับ เอ็น สี่มิลนะครับข้อดีของเขาเลยนะครับข้อเสียนะครับมาพูดข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียน็อตตรงนี้นะครับเวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับเวลาเราหมุนเข้าหมุนออกเวลาเปลี่ยนเอ็นนะครับ น็อตเกลียวตัวนี้นะครับเกลียวมักจะเสียก่อนนะครับเกลียวมักจะเสียก่อนหัวเอ็นยังดีนะครับหัวเอ็นดีนะครับแต่น็อตเกลียวที่เราใช้ขันล็อก เอ็นนะครับตัวนี้นะครับมันจะเสียก่อนนะครับ วิธีถนอมนะครับเราก็ต้อง ป้ายจาระบีนะครับทาจาระบีตรงเกลียวเอาไว้นะครับคุณผู้ชมป้องกันน็อตเกลียวน็อตมันเสียนะครับช่วยได้นะครับช่วยได้ วิธีการใส่นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดฝาเอ็นออกมานะครับ คนที่ซื้อไปใหม่ๆนะครับใช้งานไม่เป็นนะครับเปิดฝาเอ็นออกมาก่อนนะครับ นะครับหมุนไปทางขวานะครับ เปิดฝาเอ็นออกมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะเปิดได้แบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมใน ตัวฝานะครับก็ก็จะมีแหวนแบบนี้ไปให้นะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะครับนำตัวนี้นะครับชิ้นนี้นะครับไปประกับบน เครื่องตัดหญ้าได้เลยนะครับเหมือนเราวางใบมีดนะครับวางตัวนี้ได้เลยนะครับรูตัวนี้มันก็จะพอดีกับ แกนที่เราจะวางใบมีดนะครับหรือวางตลับเอ็นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ วางแหวนลงไปนะครับวางแหวนลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้น็อตนะครับน็อตเครื่องตัดหญ้านะครับที่เป็นเบอร์สิบเก้านะครับเบอร์สิบเก้าแล้วก็คันให้แน่นนะครับแค่ตึงมือนะครับแค่ตึงมือนะครับคุณผู้ชมอย่าแน่นจนเกินไปนะครับและก็อย่าหลวมจนเกินไปหลังจากนั้นนะครับเราก็นำฝากระปุกเอ็นนะครับมาใส่ได้เลยนะครับมาใส่ได้เลยแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็แค่แน่นพอดีนะครับไม่ต้องแน่นเกินนะครับแค่เราหมุนสุดมือก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับคุณผู้ชมข้อเสียก็มีข้อเดียวนะครับก็คือ น็อตตรงนี้นะครับเกลียวน็อตมันจะไปบ่อยนะครับแต่ตัวนี้ก็ใช้งานมาหลายเดือนแล้วนะครับก็น็อตเกลียวก็ยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเรา ทาจาระบีนะครับเราทาจาระบีมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับคุณผู้ชมมันช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนเอ็นก็ใส่ได้ทุกแบบนะครับใส่ได้ทุกแบบสูงสุดสี่มิล อ่ะต่อไป นะครับมาพูดถึงกระปุกเอ็นแบบนี้กันบ้างผมเชื่อว่ามีหลายคนยังใช้ไม่เป็นนะครับยังใช้ไม่เป็นยังทำไม่ได้นะครับวิธีการของมันนะครับ การใส่กระปุกเอ็นตัวนี้นะครับวิธีใส่กับเครื่องตัดหญ้านะครับ จะมีเกลียวอยู่นะครับคุณผู้ชม สามารถที่จะใส่เข้ากับเกลียวที่เราวางใบมีดได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ หมุนไป ทางซ้ายนะครับก็จะเป็นหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าจนสุดก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับคุณผู้ชม วิธีการใส่เอ็นนะครับมีหลายคนที่ยังใส่กระปุกเอ็นแบบนี้ไม่เป็นนะครับมีข้อดีข้อเสียไหมนะครับข้อเสียก็มีนะครับข้อเสียก็มีข้อเสีย หัวตัวนี้นะครับก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับกินไปเรื่อยๆ แต่มันก็คุ้มกับการใช้งานนะครับกว่ามันจะ ก็เรียกว่าอะไรเงี้ยนนะครับหรือว่ามันสึกนะครับมันสึกมันก็จะ นานอยู่นะครับกว่าตรงนี้จะสึกนะครับมันก็คุ้มในการใช้งานนะครับคุ้มในการใช้งานนะครับคุณผู้ชม วิธีการใส่เอ็นนะครับพูดถึงวิธีการใส่เอ็นตัวนี้สูงสุดน่าจะได้สี่มิลนะครับเอ็นกลมนะครับแนะนำให้ใส่เอ็นกลม ไม่แนะนำให้ใส่เอ็นฟันเลื่อยมีหลายคนนะครับบอกว่าใส่เอ็นฟันเลื่อยได้นะครับผมบอกเลยว่ามันใส่ยากนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเขาออกแบบมา ใส่กับเอ็นกลมนะครับขนาดสามมิลกำลังดีนะครับแต่สี่มิลน่าจะได้นะครับเพราะว่ารูมันใหญ่อยู่นะครับแต่ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นเอ็นสามมิลนะครับวิธีการใส่นะครับวิธีการใส่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับด้านบนด้านล่างนะครับกับขีดลูกศรลงฝากลางตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับหมุนให้มันตรงกันแบบนี้นะครับนะครับหมุนให้ตรงกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะใส่เอ็นได้แล้ว เอาวิธีการใส่เอ็น เอ็นนะครับเราสามารถใส่ได้ตั้งแต่หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรนะครับใส่ได้ตัวนี้เป็นความยาว สองเมตรนะครับผมตัดมาสองเมตรนะครับคุณผู้ชมนะครับวิธีการใส่นะครับ เราก็ ดูนะครับนี่ครับสองเมตรนะครับคุณผู้ชมความยาวสองเมตร ในเมื่อเรา หมุนตรงนี้ลูกศรตรงกันแล้วนะครับเราก็ใส่เอ็นเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมใส่ให้มันไปทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับทะลุแล้วนะครับเราก็ดึงให้มันปลายมันเท่ากันนะครับดึงให้ปลาย ปลายเอ็นนะครับทั้งสองด้านนะครับเท่ากัน ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับจับแบบนี้ก็ได้นะครับจับตรงปลายแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ดึงนะครับดึงนะครับดึงกระปุกเอ็นให้มันได้นะครับให้มันเท่ากันนะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือดึงปลายทั้งสองข้างให้มันเท่ากันนะครับเพราะว่าเวลาเราตัดหญ้านะครับเวลาปลายเอ็นมันออกมานะครับมันจะได้เท่ากันนะครับนี่ครับ เท่ากันแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มันก็จะ ยังอยู่ข้างนอกยาวๆอยู่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมให้เราทำการหมุนนะครับหมุนเจ้าฝาตัวนี้นะครับไปทางขวาเพื่อเก็บเอ็น นะครับเพื่อเก็บเอ็นตัวนี้นะครับให้มันเหลือในปริมาณที่เราต้องการใช้งานนะครับคุณผู้ชมบิดหมุนขวาไปได้เลยนะครับแล้วเอ็นก็ก็จะเข้าไปเก็บเองนะครับ นะครับเอ็นก็จะเข้าไปเก็บเองเรื่อยๆนะครับมันจะเท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะครับ เราก็หมุนไปเลยนะครับมันก็จะดังแก๊กๆแบบนี้นะครับหมุนทางขวานะครับคุณผู้ชม นี่ครับมันก็จะสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเลยนะครับหมุนไปเลย อ่าครับเกือบได้แล้วนะครับนี่ครับเกือบได้แล้วเราก็เหลือไว้ปริมาณที่เราจะใช้งานนะครับ ใช้งานง่ายตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เหลือแค่นี้นะครับ เอ็น สองเม็ดไปอยู่ในกระปุกเรียบร้อยนะครับข้อดี นะครับใส่เอ็นได้ไวนะครับ ใส่เอ็นหนึ่งครั้งสามารถตัดได้ยาวๆนานๆนะครับไม่ต้องคอยมานั่งขันน็อตเปลี่ยนเอ็นอยู่นะครับคุณผู้ชมวิธีการที่จะ เวลาเราตัดหญ้านะครับถ้าเอ็นมันใกล้จะหมดนะครับหรือมันไม่กินหญ้าแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเราก็แค่ ตบนะครับตบปลายเครื่องตัดหญ้านะครับสมมติว่าเราตัดอยู่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมให้เราตบหัวนะครับของหัวเครื่องตัดหญ้านะครับลงนะครับตัวนี้นะครับพูดง่ายๆนะครับตบลงนะครับ เอ็นตัวนี้นะครับเขาก็จะดีดออกมานะครับดีดออกมาตามความยาวที่เราทุบนะครับถ้าเรา ตบลงไปมากๆนะครับเอ็นมันก็จะออกมาเยอะนะครับคุณผู้ชมเราก็ ตบให้เอ็นมันออกมาพอดีนะครับ และทุกครั้งนะครับเวลาที่เราใส่เอ็นเสร็จแล้วนะครับให้เราหมุนนะครับตัวนี้นะครับ ให้เราหมุนตัวนี้นะครับให้มาอยู่ตรง อย่าให้ตรงกับลูกศรนะครับอย่าให้ตรงกับลูกศรตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับหมุนไปทางไหนก็ได้นะครับแต่อย่าให้อยู่ตรงกับลูกศรตัวนี้นะครับแค่นั้นเองก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับใส่ง่ายไหมครับคุณผู้ชมใส่ง่ายนะครับแต่คนที่ไม่เคยใส่นะครับซื้อมาแล้วนะครับใส่ไม่เป็นนะครับผมก็บอกเลยว่าผมก็เคยใส่ไม่เป็นเหมือนกันนะครับกระปุกเอ็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนนะครับผมแกะ นะครับแกะตรงนี้นะครับแกะออกนะครับแล้วก็ใส่เอ็นแบบวนๆเข้าไปข้างในนะครับไม่รู้การใช้งานนะครับแต่นี่คือจากประสบการณ์นะครับผมก็นำมา แชร์นะครับการใช้งานให้กับคุณผู้ชมนะครับทั้ง สองตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็เลือกซื้อได้เลยนะครับว่าชอบแบบนี้นะครับหรือชอบแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้นะครับแรกๆผมก็ใช้แบบนี้อยู่นะครับผมชอบแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันใส่เอ็นได้ สามมิลสี่มิลใส่เอ็นได้ทุกรูปแบบนะครับแต่ตัวตัวนี้นะครับเน้นเอ็นกลมนะครับเน้นเอ็นกลมนะครับเพราะว่ามันจะใส่ง่ายนะครับใส่ง่าย ข้อเสียตัวนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับน้อยมากนะครับ ข้อเสียก็แค่ตัวนี้จะสึกไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเราตัดสูงนะครับตัดสูงมันก็ไม่โดนพื้นนะครับหรืออาจจะเอียงแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้โดนเจ้าฝาหมุนปิดตัวนี้นะครับหมุนปิดเอ็นนะครับเวลาเก็บเอ็นนะครับเราอาจจะตัดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือตัดสูงจากพื้นนิดนึงก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมเวลาตัดนะครับผมก็จะวางแบบนี้เลยนะครับเพื่อให้มันถึงพื้นมากที่สุดนะครับบางครั้งก็เอียงนะครับเอียงหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ก็นำมาแชร์ประสบการณ์นะครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนะครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเน้นเน้นตัดนะครับเน้นตัดเราเอากันเพียวๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม จะได้รู้ความผิดพลาดนะครับจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใครที่ใช้แบบนี้อยู่นะครับแบบนี้อยู่หรือแบบไหนนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใครที่ใช้แบบนี้อยู่นะครับทนไหมนะครับดีไหมมาบอกกันได้นะครับมาแจ้งมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆได้นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ